หน้ากากกันแดดติดแอร์หรือว่าผ้าบัฟนะครับเป็นผ้าหน้ากากนี้กันแดดกัน
กาก
ยู วี กันร้อนไม่เหนียวเนอะหนะนะครับตัวนี้พิเศษตรงมีรูเจาะตรงหูนี่ครับเห็นไหมครับห้อยหูได้ง่ายเพราะนั้นเราดึงลงมามันก็ไม่หลุดลงมานะครับเพราะว่าหูเราดึงลังไว้อยู่ตัวนี้กันแดดได้ UPF ห้าสิบ บวกเลยนะครับผ้าบัฟใส่ได้หลายแบบนะครับแบบนี้ก็แบบหนึ่งนะครับแบบดึงใส่ลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาหมดเลยแบบนี้แบบที่หนึ่งนะครับข้างหลังก็จะเป็นปล่อยยาวออกมาเลยนะครับแบบนี้นะครับข้างหลังนะนะครับไปลองสีออกเทาๆลายๆแบบนี้สีนี้สวยครับเป็นเงาเงาสวยด้วยมีหูสองข้างเหมือนกันนะครับเจาะรูสองข้างเหมือนกันแบบนี้นะไว้ห้อยหูไว้สะดวกเลยนะครับเวลาใส่แว่นก็สะดวกแบบปิดจมูกด้วยก็ได้หรือว่าแบบดึงลงมาต่ำกว่าจมูกก็ได้นะครับได้เหมือนกันนะหรือว่าใส่คอเฉยๆแบบนี้ก็ได้กันหนาวก็ได้หรือว่าใส่ปิดแค่นี้ไม่ต้องใส่จมูกก็ได้นะครับหรือว่าจะปิดหน้าแบบนี้ทำแบบสีขาวเมื่อกี้นี้ก็ได้ดึงแบบนี้ออกมาได้เลยครับเหมือนกันครับทีนี้มาลองดูอีกแบบหนึ่งพับเข้าไปเราพับครึ่งนะครับหนึ่งครั้งแล้วก็พับครึ่งอีกหนึ่งครั้งหมายถึงครึ่งของครึ่งนะครับมันก็จะเป็นแบนๆแบบนี้ใส่ข้อมือนะครับม้วนเข้าไปก็จะเป็นแบบนี้ครับเอาไว้ใช้เช็ดหน้าเช็ดตาได้เวลาเล่นกีฬาหรืออะไรเงี้ยครับเช็ดหน้าเช็ดตาได้ทำกับข้าวเนี่ยแทนผ้าเช็ดหน้าได้นะครับผ้าบัฟใช้ได้เหมือนกันนะทีนี้มาดูอย่างอื่นนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างสีอื่นสีดำผมก็เอามาสีดำก็เหมือนกันครับรุ่นนี้เป็นแบบที่มีหูเหมือนกันลองใส่แบบเปิดหน้าดูนะครับตรงคางแล้วก็ปิดตรงหน้าเฉยๆใส่หมวกแบบนี้ก็โอเคนะครับเหมือนท่านพี่เลยนะคุ้นๆไหมครับเหมือนท่านพี่นะสีดำก็ทำแบบเดียวกันได้นะครับแบบนี้นะแบบง่ายๆนะครับที่ผมเคยทำแบบนี้นะไปดูแบบอื่นนะครับทีนี้สำหรับคนไหนที่ใส่แว่นก็พยายามเปิดหูออกนะครับหูจะได้กางเพื่อรับขาแว่นนะครับแบบนี้นะถึงจะได้ครับถ้าแบบปิดหูหมดมันก็จะลื่นหมดเลยนะครับคุณต้องใช้แว่นที่มีขาหนีบหน้านะถึงจะได้อันนี้ลองปิดจมูกดูนะครับแล้วก็ใส่หมวกเห็นไหมครับแบบนี้ครับแล้วก็ใส่แว่นได้เลยนะไปลองดูแบบอื่นบ้างนะครับทีนี้ไปดูเอาปรับมาเป็นสีขาวนะครับลองใส่สีขาวเหมือนเดิมดูแล้วก็ลองทำแบบนี้อันนี้ทำไปแล้วนะครับแบบนี้นะแล้วก็ใส่หมวกอันนี้ถือว่าเหมือนอันสีดำเมื่อกี้นะพอใส่หมวกก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับแต่ถ้าแบบนี้มันใส่แว่นไม่สะดวกนะครับเพราะว่าหูเราโดนปิดหมดเลยเอาลองเปลี่ยนหมวกดูเห็นไหมครับดูดีขึ้นอีกแบบเอาลองมาเป็นหมวกแก๊ปธรรมดาเห็นไหมครับก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ครับอันนี้ก็จะเป็นปิดหน้าปิดแก้มปิดคอนะครับจากแบบที่เปิดหน้าเมื่อกี้นะครับเราจะดึงขึ้นมาปิดหน้าเราดึงขึ้นมาบางส่วนนะครับเพื่อให้เหลือตัวที่ปิดคอไว้เห็นไหมครับดึงขึ้นมาบางส่วนนะไม่ได้ดึงจากตรงปลายนะครับดึงตรงตรงคอใกล้ๆนะครับแล้วก็เห็นไหมดึงลงไปปิดคอได้ปิดคอได้ปิดหน้าได้จากตัวเปิดหน้าเมื่อกี้นะครับทำแบบนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับโอเคนะก็ปิดหน้าได้แล้วนะครับลองมาใส่หมวกดูกันนะครับว่าเป็นไงโอเคเลยนะครับแบบนี้จากที่ทำเป็นใส่ปลอกแขนนะครับเป็นปลอกแขนไว้เอาทีนี้มาทำดึงออกมานะครับเอามาใส่เป็นที่คาดหัวนะครับปิดหัวเหม่งเรานะครับแบบนี้ก็ดูดีอีกแบบนะครับไม่เห็นหัวเหม่งนะครับเหมือนเต๋าสมชายยุค เก้าสิบ หรือว่าพงศิษฐ์คัมภีร์ปัจจุบันนะครับอ่ะดูรูปแบบแฟชั่นแบบนี้ไปแล้วนะครับไปดูรูปแบบแฟชั่นอีกแบบหนึ่งคลายผ้าออกนะครับเอาด้านในมาอยู่ด้านนอกแบบนี้นะครับเห็นตะเข็บไหมครับด้านในมาอยู่ด้านนอกเอามือขวาล้วงเข้าไปด้านซ้ายเอามือซ้ายล้วงเข้าไปด้านขวาสลับกันดึงกลับมามันจะเป็นปมแบบนี้ใช่ไหมครับจากเป็นแบบปมแบบนี้เราไปดูนะครับตรงที่มันเป็นด้านหนึ่งมันจะเป็นคล้ายๆที่สวมหัวเราได้เลยสวมแบบนี้ให้ดูครับ ไอ้ที่เป็นปมมันจะอยู่ด้านหลังเราพอดีนะครับเป็นแบบนี้ประมาณแบบนี้ละผมจะดึงให้มันไม่ติดที่หูไม่คุมหูนะครับเอาไว้อย่างเงี้ยเพื่อจะได้ใส่แว่นกันแดดหรืออะไรเห็นไหมครับด้านหลังก็จะประมาณอย่างนั้นทีนี้มาใส่หมวกดูนะครับหมวกเขาจะใส่ส่วนใหญ่ก็จะใส่เป็นหมวกแบบนี้อาจจะใส่ด้านหน้าไปด้านหลังด้านหลังไปด้านหน้าแบบนี้หรือว่าจะใส่แบบปกติก็ได้นะครับดูด้านหน้าเสร็จมาดูด้านหลังถ้าเราใส่ก็จะเป็นเห็นไหมครับปมอยู่ด้านหลังแบบนี้หรือว่าเราจะใส่แบบปกติหันมาปกติส่วนใหญ่ใส่ปกติเขาก็จะใส่แบบอยู่ข้างบนผ้านิดนึงแบบนี้นะครับให้เห็นผ้านะแบบนี้นะครับก็ได้นะอ่ะใส่แว่นด้วยก็ได้เดี๋ยวผมใส่แว่นให้ดูสมมุติเป็นแว่นดำนะครับเอาตายหลุดแว่นแว่นแว่นหลุดครับอันนี้เป็นแว่น pinhole หรือว่าเป็นแว่นรวงผึ้งของผมนะครับเอาไว้ใส่แก้ขัดเวลาหาแว่นสายตาไม่เจอเอาไม่เป็นไรครับประมาณนี้ครับมันก็จะประมาณนี้นะผ้าบัฟหรือผ้าหน้ากากกันแดดของ Soloever กันแดดได้ UPF ห้าสิบ บวกบวกนะครับระบายอากาศดีที่เขาบอกว่ามงติดแอร์ก็ตัวนี้แหละครับยี่ห้อนี้เลยนะครับพิกัดในตะกร้านะ